วัดโสธรวรารามวรวิหารแหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนาและวัฒนธรรมที่มีชื่อเสียงของจังหวัดฉะเชิงเทรากำลังเดินหน้าปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์หรือการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเช่นที่จอดรถทางลาดห้องสุขา Friendly Design ให้ได้คุณภาพและมีมาตรฐานสากลเพื่อรองรับญาติโยมผู้สูงวัยและคนทุกกลุ่มวัยทุกสภาพร่างกายที่เดินทางมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโสธรกันอย่างไม่ขาดสายส่งเสริมการเข้าถึงศาสนสถานต่างๆภายในวัดหลวงพ่อโสธรได้โดยสะดวกและปลอดภัยมากขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
ได้รับมอบหมายจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาพิธานเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหารสิ่งใดที่จะช่วยกันพัฒนาท่านก็อนุญาตให้ตัดสินใจได้เลยว่าเราจะต้องปรับปรุงพัฒนาอย่างไรบ้างสิ่งใดที่จะเป็นการอำนวยความสะดวกสำหรับผู้ที่พิการผู้ที่สูงวัยผู้ที่ตั้งครรภ์ก็จะทำเพื่อให้มีความสะดวกยิ่งขึ้นในการเดินทางเข้ามากราบไหว้หลวงพ่อโสธรได้ดียิ่งขึ้น
ทางวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยก็ให้ความสนใจและใส่ใจในเรื่องของเอ่อทางลาดสำหรับผู้พิการหรือว่าผู้สูงอายุที่จะมาใช้บริการหรือว่ามาเที่ยวทางวัดอยู่แล้วนะฮะคิดว่าไอ้ตรงไหนที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะนำไปเรียนท่านท่านก็จะดำเนินการทำให้เราอยู่แล้วฮะ
ได้ขับเคลื่อนและส่งเสริมให้ความรู้ในเรื่องของมาตรฐานอารยสถาปัตย์กับสถานประกอบการ สถานที่ท่องเที่ยว และหน่วยงานราชการในพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทราอะค่ะ ให้ได้มาตรฐานตามมาตรฐานนะคะ
บ้านวัดราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวการดูแลอำนวยความสะดวกต่างๆนี้ ทุกภาคส่วนจะเป็นองค์คาพยพที่จะขับเคลื่อนให้การพัฒนาในพื้นที่ต่างๆ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน
นี่แหละครับการปรับปรุงอารยสถาปัตย์ที่วัดโสธรวรารามวรวิหารร่วมกันขับเคลื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราสู่ความเป็นเมืองต้นแบบอารยสถาปัตย์ที่คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้สะดวกทันสมัยปลอดภัยรองรับเป้าหมายเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลของประเทศไทยในเวทีโลกครับ
ฉะเชิงเทราเมืองอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลเย้